สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมขามาแนะนำนะใครนะคะที่หานะเกียร์ออโต้นะคะรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะคุณผู้ชมแนะนำน้องคันนี้นะคะจะเป็น isuzu นะคะ Open Cab นะคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้นะบอกเลยรถสวยสภาพดีนะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคุณผู้ชมใครที่หาอยู่นะรถกระบะนะคะไว้ใช้งานนะคะคุณผู้ชมจากค่ายเนาะ isuzu นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูนะคะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับเลขไมล์นะคะคุณผู้ชมขาเห็นไหมวิ่งมานะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะคะคุณผู้ชมอ่านี่พลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะคุณผู้ชม ซี ดี นะคะคุณผู้ชมหาวิทยุนะคะคุณผู้ชมหานี่เลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะขับสบายเลยนะคะสำหรับเบาะเขาเนาะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ของน้องเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะคุณผู้ชมเป็นเบาะผ้านะ อันนี้จะเป็น central lock นะคะคุณผู้ชมนี่อันนี้สเปค cab นะคะข้างในเนาะข้างใน cab นะคะไม่ช้ำเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะรถสวยสภาพดีนะคะน้องๆป้ายแดงเลย warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมบอกเลยนะใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้นะโอ้โหจัดได้ร้นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่รถสวยมากไม่ช้ำเลยให้คุณผู้ชมดูนี่นะคะอ่ะเลย Airbag เอ บี เอส นะคะคุณผู้ชมครบนะคะพลาสติกนะคะน้องกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้คุณผู้ชมดูนะคะอ่ะให้ดูนะคุณผู้ชมเห็นไหมมาดูสภาพห้องเครื่องน้องเขานะคะเดิมๆเลยนะคะคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า นะคะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ หนึ่งจุดเก้า นะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจเนาะน้องนะคะ isuzu ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเออเป็น isuzu เนาะ D-Max นะคะ สเปคแคปนะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะเกียร์ออโต้คันนี้นะคะคุณผู้ชมไมล์วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะคะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าสนใจนะมาหาเรานะคะที่ร้านได้ทุกวันเลยหรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะคุณเมธีหรือว่านะคะไม่สะดวกมานะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยฟรีทั้งค่าจัดฟรีทั้งค่าบริการนะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะราคาพิเศษเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะอย่าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ